เอาละครับ วันนี้เสนอเมนูปลาร้าสับครับ ปลาร้าสับในตำนาน บอกเลยว่าโอ้โหข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆจ้ำนะครับ ปลาร้าสับนี่เครื่องของเรา หอมกระเทียม ข่าตะไคร้พริกแห้ง เอาไปคั่วนะครับแล้วเดี๋ยวมาตำกันสับกันปลาร้าสับครับ ในตำนาน อือหือ
ฮัลโหล ฮัลโหล คือไอ้ไอ้ที่คลิปเนี่ยเขาตักปลาตักอะไรใช่ไหม กูเคยเห็นไหมเคยเคยดูใช่ไหมเราก็จะเอาเอาแบบนั้นอ่ะโอ้ว่ากันไป วันหนึ่งเข้ามาก็พ่อตาก็อยู่นั่นนะอยู่สวนอยู่แล้ว มากี่คนครับเก็บตังค์ไปเก็บตังค์ไป ปลาที่อยู่ในกระชังอ่ะมันเป็นผลพลอยได้ มันเป็นผล โหเป็นลูกมือที่ดีอ่ะ ค่าจ้างไม่มีอ่ะ
รอครับนี่ พอละนี่ มาเดี๋ยวสับปลาร้ากัน ต้องสับ ต้องสับให้มันดีอ่ะไม่งั้นมันเดี๋ยวมันจะมีก้าง
เสียอะไร เสียสับหมู
พอยัง เออ เนี่ยมีก้างอยู่
เฮ้ยวันนี้แปลกว่ะไข่
อืม เรียบร้อยครับ ไปเดี๋ยวมาตำกัน โอ้นี่ นี่ถ้าถ้าเสียงอย่างเงี้ยครับจะอร่อยนะมันจะจับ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  นี่ เห็นไหมครับ ฟังนะครับฟังดีๆนะเสียงเนี่ยคือเสียงความอร่อย เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับถ้ามันจับจับเนี่ย เนี่ยฟังนะครับเนี่ย เนี่ยถ้ามันจับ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 เนี่ยคืออร่อยยังไงก็อร่อย โอเคครับมาเดี๋ยวปรุงด้วยชูรส เพิ่ม เพิ่มความนัว ด้วยชูรสเนี่ยแล้วก็จับจับเลยครับ ใครจะชอบมะขามเปียกก็ใส่ได้นะครับ นี่เรียบร้อยนี่ โอ้ยนี่ครับ ปลาร้าสับในตำนาน นะครับสูตรของแม่เลยนะเมนูนี้ไปข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำ ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำกันโอ้โหบอกเลยนะฟินฟินยอด